นี่เลย ผมแอบตามไปดูแฟนหลังเลิกงาน ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้หรอก <coughs> เขาว่ามาประกอบราวตากผ้าตอนแรกอ่ะ นี่เป็นไงราวตากผ้าปะล่ะ เอามาเนี่ย ดูไว้นะ เป็นชู้
ชู้คุยอะไรก่อนชู้คุยอะไร
เฮ้ย
ถือ ถือ
นิกอยา
กูบอกว่ากูมาประกอบราวให้น้องมันเป็นอะไร
เออ นิกอยา
แล้วกูเป็นใครอ่ะมึงก็รู้นี่มึงก็เห็นในรูปอ่ะ
แล้วกูทำอะไร
แล้วเดี๋ยวมึงทำอะไรอ่ะมึงพูดใหม่ไอ้บอส
แล้วกูทำอะไร
มึงอยากให้ เรื่องถึงลูกเมียปะ
แล้วกูทำอะไรกูถามนี่กูทำอะไร
อยากให้เรื่องถึงไหมกูถาม
แล้วกูถามแล้วกูทำอะไร
ไอ้โอ๊คถ่ายไว้
กูถามว่ากูทำอะไร
มึงรู้อยู่กับใจมึงทำอะไรบอส
แล้วกูทำอะไร กูบอกว่ากูมาประกอบราวให้น้องมันแล้วมึงเป็นอะไร
แน่ใจมึงประกอบเราอะ
เออ
ได้ มันมาตั้งแต่กี่โมง มึงเอากุญแจต่อยหน้ากู
ต่อยหน้ากูเลย
เนี่ยกุญแจต่อยหน้ากู
จะเอาไง
มึงจะเอาไง